การทำความสะอาดและการเปลี่ยนกรองอากาศแบบแห้ง กรองอากาศแบบแห้งประกอบด้วยไส้กรองอากาศด้านนอก ระยะเวลาการบำรุงรักษากรองอากาศแบบแห้ง สามารถทำความสะอาดได้ทุกๆ 100 ชั่วโมง และเปลี่ยนใหม่ทุกๆ 1,000 ชั่วโมง สำหรับไส้กรองอากาศแบบแห้ง การทำความสะอาดมีขั้นตอนดังนี้ ถอดฝาครอบชุดกรองอากาศ จากนั้นถอดไส้กรองอากาศลูกนอกและทำความสะอาดโดยใช้ลมเป่าจากด้านในสู่ด้านนอก บีบลิ้นดักฝุ่นเพื่อระบายเศษฝุ่นที่ตกค้างในฝาครอบออก เช็ดทำความสะอาดด้านในเสื้อหม้อกรองอากาศ ประกอบฝาครอบกรองอากาศกลับเข้าที่เดิม ห้ามสตาร์ทเครื่องยนต์โดยไม่ได้ใส่ไส้กรองอากาศ หากพบว่าไส้กรองอากาศชำรุดหรือมีรอยฉีกขาด ให้เปลี่ยนไส้กรองอากาศใหม่ ควรตรวจสอบลิ้นดักฝุ่น โดยบีบลิ้นดักฝุ่นอาทิตย์ละ1ครั้ง หรือทุกวันที่ใช้งาน เพื่อป้องกันไม่ให้เครื่องยนต์เสียหาย ควรใช้ไส้กรองอากาศของแท้จากศูนย์เท่านั้น ผู้ใช้ควรศึกษาข้อมูลให้ละเอียดในคู่มือการใช้งานและการบำรุงรักษา หากต้องการข้อมูลเพิ่มเติม สามารถปรึกษาตัวแทนจำหน่าย หรือติดต่อศูนย์บริการรถแชมป์ โทร 091-383-6769 หรือ 065-998-3099